สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้นายหน้าหนุ่มมีสวนทุเรียนสุดว้าวมานำเสนอนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด 4 ไร่ 26.6 ตารางวาตั้งอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ขายเพียง8,500,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ โอ้แม่เจ้า ภายในสวนมีการแบ่งสรรปันส่วนไว้อย่างสวยงามปลูกทุเรียนเรียงแถวหน้ากระดานเรียง 6 กันอย่างเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยโรงเรียนทุเรียนไปเลย สภาพต้นทุเรียนนี้เรียกได้ว่าน้องๆนางฟ้าจากสวรรค์ชั้น8น่าหลงไหลงดงามไม่มีที่ติ ใบนี้เงามันแผลบแผลบแผลบแวบแวบใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุบกับ มีบ่อน้ำขนาดใหญ่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี นานๆที่จะมีสวนสวยๆแบบนี้มาแบ่งปันให้ได้เป็นเจ้าของกันนะครับ สวนนี้ติดถนนคอนกรีต2ด้าน การสัญจรเดินทางเหาะเหินเดินอากาศสะดวกสบาย น้ำไฟเข้าถึง อย่ามัวอื้ออึงลังเลรอช้าจะหาว่าไม่เตือน โอกาสมาถึงแล้วอย่าปล่อยให้หลุดมือลอยผ่านหน้าผ่านตาไปอย่างน่าเสียดาย สวนสวยๆแบบนี้ควรตะครุบไว้ให้ทันควันท่านใดที่ให้ความสนใจสวนทุเรียนสวยๆแบบนี้ติดต่อนายหน้าหนุ่ม ตามนามบัตรที่แสดงท้ายคลิปได้เลยครับผมโอกาสหน้าพบกันใหม่กับแปลงสวยๆนายหน้าหนุ่มยินดีให้บริการตลอดชีวิตครับ